สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.3 นะคะ วันนี้ค่ะก็ยังอยู่ในหัวข้อที่ 2.1 การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่า 2 ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็ม ค่ะพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 2 บางพหุนาม สามารถจัดให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง กำลังสองสมบูรณ์ ผลบวกของกำลังสามซึ่งนักเรียนสามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบที่ได้ศึกษามาแล้ว มาใช้ในการแยกตัวประกอบต่อไปได้นะคะ งั้นเรามาดูเลยค่ะ จงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้ ข้อ 1 ค่ะ x ยกกำลัง4ลบ 16x ค่ะ จากที่เกริ่นไปแล้วเนาะเราก็ยังใช้ความรู้ของผลต่างกำลังสองที่เราเรียนมาแล้วได้นะคะ หรือจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นผลต่างของกำลังสามก็ได้ค่ะ แต่งั้นเรามาดูข้อ 1 กันนะคะ ค่ะ ถ้าจากข้อ 1 เนี้ยเราต้องทำให้เป็นผลต่าง ผลต่างกำลังสองนะคะ ผลต่างกำลังสอง ซึ่งผลต่างกำลังสองเนี่ย ก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ จำได้ไหม หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก็จะเท่ากับ หน้าบวกหลัง คูณด้วยหน้าลบหลัง เราจะแยกตัวประกอบ โดยนำวิธีของเรานำผลต่างกำลังสองมาใช้นะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย ดังนั้นจาก x ยกกำลัง4เราจะต้องทำให้มันเป็นยกกำลังสองใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองทั้งหมด ยกกำลังสองไปลบกับ16 ถ้าทำให้เป็นกำลังสองก็ต้องเป็น 4 ยกกำลังสองนะคะ อยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้ว แสดงว่ามันเป็นผลต่างกำลังสองแล้วนะคะ เราก็มาจัดใหม่ได้เรียบร้อย ก็จะเท่ากับหน้าบวกหลัง ตัวนี้คือตัวหน้านะคะ x กำลังสองคือตัวหน้า 4 คือตัวหลัง ดังนั้นก็จะได้เป็น หน้าก็จะเป็น x กำลังสอง บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือบวกด้วย4คูณกับหน้าลบหลังก็จะเป็น x กำลังสองลบด้วย4นั่นเอง อันแรก x กำลังสองบวก4แต่อันที่2เนี่ยมันยังเป็น มันสามารถจัดให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองได้อยู่ ดังนั้นเราจะแยกตัวประกอบไปอีก มันก็จะได้เป็น x กำลังสองลบด้วย2ยกกำลังสองใช่ไหมคะ เนี่ยพอเราเปลี่ยนจาก4เป็น ยกกำลังสองก็จะได้เป็น2ยกกำลังสองซึ่งมันก็ยัง แยกได้อีก เป็นหน้าบวกหลังคูณด้วยหน้าลบหลังดังนั้น เราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกด้วย4วงเล็บนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้วงเล็บที่2เนี่ย เป็นผลต่างกำลังสองแล้วเราก็เขียนเพิ่มก็จะเป็นหน้าบวกหลัง คูณด้วยหน้าลบหลังนะคะ ก็จะเป็น x บวก2คูณด้วย x ลบ2นั่นเอง นี่นะคะเราแยกตัวประกอบ โดยใช้ผลต่างกำลังสองมาช่วยนะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้น x ยกกำลัง4ลบ16ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x ยกกำลังสองบวก4คูณด้วย x บวก2คูณด้วย x ลบ2ค่ะ ข้อ2ค่ะ 625x ยกกำลัง4ลบด้วย81จัดให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็น 25x ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วย9ยกกำลังสองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าและตัวนี้ก็จะเป็นหลังนะคะ หน้าลบหลัง ก็จะได้เป็น หน้าบวกหลังก็จะเป็น 25x กำลังสองบวกด้วย9คูณกับ หน้าลบหลังใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 25x ยกกำลังสอง ลบด้วย9โอเคค่ะ อันไหนที่มันสามารถแยกตัวประกอบออกไปได้อีกก็คือ ตัวหลังนี้นะคะ 25x ยกกำลังสองบวกด้วย9แต่ว่าวงเล็บที่2เนี่ยค่ะ มันแยกได้อีก ก็จะได้เป็น 5x ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย3ยกกำลังสอง มันแยกเป็นผลต่างกำลังสองได้อีก ก็จะได้ดังนี้นะคะ ก็จะเขียน 25x กำลังสองบวก9รอไว้ก่อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หน้าบวกหลัง คูณด้วยหน้าลบหลังใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นผลต่างกำลังสอง เราก็จะได้เป็น 5x บวก3คูณด้วย 5x ลบ3ค่ะ ดังนั้น 625 x ยกกำลัง4ลบด้วย 81 ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น 25x ยกกำลัง2บวก9คูณด้วย 5x บวก3คูณด้วย 5x ลบ3ค่ะ ต่อมาค่ะข้อ 3 x ยกกำลัง4บวกด้วย 3x ยกกำลัง2บวกด้วย4แนะแนวคิดนิดนึงนะคะนักเรียน เราจะเพิ่มพจน์ x ยกกำลัง2เพื่อให้สามารถจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้ และต้องกำจัดพจน์ x ยกกำลังสองเพื่อให้ค่าของพหุนามเท่าเดิม โอเคนะคะ เราจะจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะคะนักเรียน แต่ว่ามันจะทำได้ยังไงก็คือเราจะใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือเขียนตามเลยนะคะ ก็คือ x ยกกำลัง4บวกด้วย 3x ยกกำลังสองบวกด้วย4เราจะบวก x ยกกำลังสองเข้าไปนะคะ เพื่อให้จัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้ และก็ต้องกำจัดพจน์ x ยกกำลังสองออกด้วยนะคะ ก็คือลบ เราก็ต้องเขียน x ลบ x ยกกำลังสองเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้ค่าของพหุนามเท่าเดิม หมายความว่าพอเราลบมันออกไปเนี่ย มันก็ยังเป็นพหุนามที่มีค่าเท่าเดิมนะคะแต่เราต้องบวก เขาแนะนำให้เราบวก x ยกกำลังสองเข้าเพิ่มไปใช่ไหมคะ ดังนั้นครูจะใส่วงเล็บ เป็นวงเล็บนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง4บวกด้วย 3x ยกกำลัง2ไปบวกกับ x ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น 4x ยกกำลัง2บวกด้วย4นะคะ แล้วก็ ลบด้วย x ยกกำลัง2โอเคค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาแยกตัวประกอบค่ะ ตัวนี้นะคะนักเรียน ตัวในวงเล็บเนี่ยค่ะ จาก x ยกกำลัง4บวกด้วย 4x ยกกำลัง2บวกด้วย4แยกตัวประกอบ เนาะแยกของมันมาจำได้ไหมคะ อะไร คูณกันแล้วได้4บวกกันแล้วได้4บ้าง คูณกันได้4บวกกันได้4ก็คือ2กับ2ใช่ไหม คูณกันก็ได้4 2ไปบวก2ก็ได้4นะคะตัวหน้าล่ะคะ ตัวหน้าเนี่ย x ยกกำลัง4ก็แยกออกเป็น x ยกกำลัง2 2ตัวใช่ไหมคะก็ได้แล้วเขียนไปก่อน x ยกกำลัง2 x ยกกำลัง2มีค่า4เนี่ย คือ2คูณ2ได้4 2บวก2ได้4ดังนั้น มีค่าเป็นบวกทั้งคู่เลยเราก็แยกได้แล้วนะคะ ถ้าลองคูณเข้าไปก็จะได้ค่าเดิม ในวงเล็บนะคะ เอามาเขียนนะคะ เท่ากับ x ยกกำลัง2บวก2คูณด้วย x ยกกำลัง2บวก2แล้วก็ลบด้วย x ยกกำลัง2 x ยกกำลัง2บวก2คูณด้วย x ยกกำลัง2บวก2ถ้าเอามาคูณกันมันก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง2บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะแล้วก็ลบด้วย x ยกกำลัง2โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะนำ ลบ x ยกกำลังสองเนี่ย เข้าไปคูณใช่ไหมคะเข้าไปคูณ ไม่ใช่ เราจะนำ ต่อมานะคะ เราจะนำในเมื่อมันเป็นเนี่ย โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ตอนนี้มันอยู่ในรูปผลต่างกำลังสองแล้วนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นหน้ายกกำลังสองลบด้วยหลังยกกำลังสองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะแยกได้เป็น หน้านะคะ บวกหลัง คูณด้วยหน้า ลบหลังค่ะ จัดรูปใหม่นะคะ ก็จะเป็น x ยกกำลังสองบวก x เรียงใหม่ นะคะ ก็จะเป็น x ยกกำลังสองลบ x บวก2เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้น x ยกกำลัง4บวกด้วย 3x ยกกำลังสองบวก4แยกตัวประกอบได้เป็น x ยกกำลังสองบวกด้วย x บวกด้วย2คูณด้วย x ยกกำลังสองลบด้วย x บวกด้วย2ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ x ยกกำลัง4ลบด้วย 11 x ยกกำลังสองบวกด้วย25เราจะเพิ่มพจน์ x ยกกำลังสองนะคะ เพื่อให้สามารถจัดในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้ แต่เราก็ต้องลบ x ยกกำลังสองออกมาด้วยนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ก็จะเป็น x ยกกำลัง4ลบด้วย 11 x ยกกำลังสองบวกด้วย25เราจะบวก x ยกกำลังสองเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ บวกเข้าไป แล้วเราก็จะลบ x ยกกำลังสอง ด้วยเพื่อที่ จะทำให้พจน์ พหุนามเนี่ยมันมีค่าเท่าเดิมนะคะ โอเค ก็จะเท่ากับ x ยกกำลัง4ลบ 11 x ยกกำลังสอง ไปบวก5ไปบวก1นะคะ ขอโทษ10ลบ 11 x ยกกำลังสองบวก 1x กำลังสอง ก็จะได้เป็นลบ 10 x ยกกำลังสองค่ะ บวกด้วย25ค่ะ ลบ x ยกกำลังสอง แยกตัวประกอบนะคะ วงเล็บในวงเล็บ ตัวแรก x ยกกำลัง4เราแยกออกเป็น x ยกกำลังสองกับ x ยกกำลังสองเลยนะคะ ส่วนตัวหลังอะไรคูณกันได้25ใช่ไหมคะ แล้วบวกกันได้ลบ10คูณกันได้25บวกกันได้ลบ10ก็จะมี5 5ใช่ไหม5 5 5 5นะคะ ก็จะเป็นลบ5ไงใช่ไหมคะลบ5คูณลบ5ก็จะเท่ากับ25แต่ถ้าลบ5ไปบวกลบ5ก็จะเท่ากับลบ10ได้แล้วนะคะดังนั้นตัวหลังก็จะเขียนลบ5ลบ5ทั้งคู่เลยโอเคค่ะได้แล้วเท่ากับ x ยกกำลังสองลบ5คูณด้วย x ยกกำลังสองลบ5แล้วก็ลบด้วย x ยกกำลังสองก็จะเท่ากับ x ยกกำลังสองลบ5คูณด้วย x ยกกำลังสองลบ5ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบ5ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย x ยกกำลังสองนะคะกลายเป็นผลต่างกำลังสองแล้วนะคะก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นหน้าบวกหลังหน้าบวกหลังก็จะเป็น x กำลังสองลบ5บวกด้วย x คูณด้วยหน้าลบหลังก็จะเป็น x กำลังสองลบ5ลบด้วย x นะคะเรียงใหม่นะคะก็จะเป็น x กำลังสองบวก x ลบ5คูณด้วย x กำลังสองลบ x ลบ5ค่ะดังนั้น x ยกกำลัง4ลบด้วย 11x ยกกำลังสองบวกด้วย25ก็จะเท่ากับ x ยกกำลังสองบวกด้วย x ลบด้วย5คูณด้วย x ยกกำลังสองลบด้วย x ลบด้วย5ค่ะ